ศาลากลางหมู่บ้านหมู่ที่ 11 บ้านสะปรือตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ทางบริษัท Eco Orient Resources ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมกับบริษัท Vision E Consultant จำกัดจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโดยการประชุมรับฟังความคิดเห็นชาวบ้านหมู่ที่ 11 บ้านสะปรือเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะน้ำมัน STN 2 ของบริษัท Eco Orient Resources ประเทศไทยจำกัดและ Eco Orient Energy Thailand Limited ซึ่งเป็นทุนข้ามชาติจากประเทศจีนที่ได้รับสัมปทานปิโตรเลียมเลขที่ 3/2546/60 ในแปลงสำรวจบนบกหมายเลข LCC/43 ซึ่งที่ผ่านมาทางบริษัทได้ดำเนินการสำรวจปิโตรเลียมในพื้นที่ส่งผลให้ในปัจจุบันแปลงสำรวจ LCC/43 มีพื้นที่ผลิตปิโตรเลียมรวม 8 พื้นที่และในปีที่ผ่านมาแปลงสำรวจ LCC/43 มีกำลังการผลิตรวม 1,052.28 บาร์เรลต่อวันดังนั้นบริษัทจึงมีแผนที่จะดำเนินการผลิตปิโตรเลียมในแปลงสำรวจบนบกหมายเลข LCC/43 เพิ่มเติมอีก1แห่งคือที่หลุมผลิต STN 2 ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ผลิตศรีเทพเหนือห่างจากเจดีย์บริวารของมหาสถูปเขาคลังนอกประมาณ100กว่าเมตรและเมื่อปรับสภาพพื้นที่แล้วก็จะเหลือระยะห่างระหว่างบ่อน้ำมันกับโบราณสถานไม่เกิน100เมตรจนทำให้หลายฝ่ายแสดงความห่วงใยหวั่นเกรงว่าแท่นขุดเจาะดังกล่าวนั้นจะส่งผลกระทบต่อโบราณสถานศรีเทพและที่สำคัญอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพกำลังดำเนินการขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกอยู่โดยที่นางสาวธนัญชยาเทียนดีนักโบราณคดีปฏิบัติการอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพซึ่งมาร่วมรับฟังความคิดเห็นได้ชี้แจงให้กับชาวบ้านที่มารับฟังความคิดเห็นทราบว่าเขาคลังนอกนั้นเป็นโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้วส่วนเจดีย์บริวารที่อยู่รอบๆเป็นโบราณสถานที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนแต่ยังคงใช้พื้นที่ตรงนั้นเพื่อการศึกษาค้นคว้าต่อไปในอนาคตเนื่องจากเมืองโบราณศรีเทพในอดีตมีอาณาเขตไปจนถึงเขาธมรัฐซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกประมาณ15 กิโลเมตรซึ่งเมืองโบราณศรีเทพมีความยิ่งใหญ่สำคัญมากเนื่องจากมีการค้นคว้าทราบว่าเมืองโบราณศรีเทพในอดีตนั้นมีการติดต่อค้าขายกับหลายประเทศทำให้ได้รับวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามาโดยเฉพาะศาสนาพุทธดังนั้นทางอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจึงอยากจะสำรวจขุดค้นเพิ่มเติมไว้เป็นหลักฐานเพื่อยื่นแสดงขอเป็นมรดกโลกต่อไปทางด้านของนายสุรพลขันหล่อพยาบาลหมู่ 11 บ้านสะปรือกล่าวว่าบ่อน้ำมันในเขตวิเชียรบุรีศรีเทพมีมากว่า 20 ปีแล้วไม่ใช่ประเทศเกาหลีเหนือคิมจองอึนไปสร้างนิวเคลียร์ที่ไหนเขามาสร้างความเจริญอันไหนผิดกฎระเบียบของกรมศิลปากรทางหน่วยงานของบริษัทอีโคเขาก็มีข้อมูลจอยกันอยู่ว่าจะปรึกษาหารือกันอย่างไรแต่ในโลกโซเชียลที่ลงไป ลงไม่หมดบอกไม่หมดตอนแรกตนดีใจที่พื้นที่หมู่ 11 มีเนื้อที่ 4,000 ไร่มีบ่อน้ำมันชาวบ้านจะได้ทำงานมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นจะได้มีงบประมาณมาพัฒนาหมู่บ้านแต่หลังจากที่มีการลงเฟซบุ๊กไปว่าให้รวมตัวคัดค้านในทุนจีนมาขุดเจาะบ่อน้ำมันตนไม่สบายใจเลยว่าพื้นที่ของตนนั้นจะกลายเป็นต้นเหตุให้เกิดความรุนแรงในท้องที่ด้านนายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพกล่าวว่าจากการที่มีข่าวโซเชียลต่อต้านเรื่องการขุดเจาะบ่อน้ำมันของบริษัทเอกชนซึ่งอาจจะมีการส่งผลกระทบต่อการขึ้นทะเบียนมรดกโลกนั้นวันนี้จึงได้เชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาลงพื้นที่พิจารณาร่วมกันประเด็นคือทั้งสองฝ่ายจะต้องสำรวจพื้นที่ร่วมกันทางบริษัทเองก็ต้องกำหนดขอบเขตที่ใช้ค่าพิกัดที่ตรงกันส่วนทางอุทยานก็จะต้องนำข้อมูลจากบริษัทที่ให้มาตรวจสอบและรับรองให้เข้าใจตรงกันในส่วนของระเบียบและข้อกฎหมายต่างๆนั้นคงต้องยึดหลายส่วนร่วมกันส่วนหนึ่งคือของกรมศิลปากรเองพระราชบัญญัติโบราณสถานการขึ้นทะเบียนรวมไปถึงโบราณสถานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตทางอุทยานมีความเป็นห่วงว่าเขาคลังนอกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วแต่บริวารในส่วนรอบนอกนั้นยังไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนแต่หากในอนาคตหากมีการขุดสำรวจก็อาจจะมีการเจอโบราณสถานที่ต่อเนื่องกันซึ่งตรงนี้จะเป็นอำนาจของกรมศิลปากรจะต้องนำไปพิจารณาส่วนการขุดเจาะน้ำมันก็ต้องทำ EIA หรือผลกระทบสิ่งแวดล้อมต้องมีขบวนการรับฟังความคิดเห็นซึ่งยังมีอีกหลายขั้นตอนหลายส่วนในส่วนที่จะทำได้หรือไม่นั้นยังต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนจึงขอให้ทุกคนสบายใจว่าทางราชการจะทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเพราะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเองนั้นเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
นะคะ ดังนั้น ในอนาคตเนี่ยทางอุทยานนะคะ แล้วก็สำนักศิลปากรที่ 4 นักโบราณคดีทุกท่านนักวิชาการทุกท่านนะคะ เราก็อยากจะ ขุดค้นสำรวจเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ได้หลักฐานมาต่อเติมจิ๊กซอว์เรื่องราวของเมืองศรีเทพของเราเนี่ยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปเป็นประกอบเป็นรายงานเพื่อนำเสนอมรดกโลกต่อไปค่ะ
บ่อน้ำมันในเขตวิเชียรศรีเทพเนี่ย มันมีมา 20 ปีมันไม่ใช่ประเทศเกาหลีเหนือหรือว่าคิมจองอึนจะไปสร้างนิวเคลียร์ที่ไหนนะครับ เขามาสร้างความเจริญอันไหนที่มัน ผิดจากกฎระเบียบของกรมศิลปากรทางหน่วยงานของอีโคหรือว่าทางกรมศิลป์เขาก็มีข้อมูลจอยกันอยู่ว่าจะปรึกษาหารือยังไงแต่คราวนี้พอไปในโลกโซเชียลเนี่ยลงไปเนี่ย ลงไม่หมดบอกไม่หมดข้อมูลเป็นยังไงมายังไงแล้วก็ส่ง ผมตอนแรกผมดีใจพื้นที่หมู่ 11 มีพื้นที่ 4,000 ไร่เนี่ย ดีใจว่ามีบ่อน้ำมันชาวบ้านจะได้ทำงานมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านเราในชุมชนเรา จะได้มีงบประมาณมาพัฒนาหมู่บ้านเราไปไปมาๆนะครับผมเคยลงเวที ของบริษัทนี่นะครับที่ปรึกษาเนี่ย 4-5 ครั้งแล้ว ไม่เห็นมีสื่อมวลชนมาวันนี้แปลกประหลาดมากหลังจากมี ไปที่เพชรบูรณ์มาแล้วก็มีการเฟซลงไปว่าเราต้องรวมพลคัดค้านนั้นนายทุนจีนมาเจาะบ่อน้ำมันเนี่ยผมไม่สบายใจเลยว่าพื้นที่ของผมจะเป็นต้นตอหรือจะเป็นต้นเหตุแห่งการ เขาเรียกอะไรความรุนแรงในท้องที่ในท้องถิ่นของผมเนี่ยผมไม่สบายใจตรงนี้
ลงพื้นที่นะครับร่วมกันนะครับระหว่างทางอำเภอทางบริษัทอีโคนะครับแล้วก็ทาง อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับคือ สืบเนื่องจากกรณีที่มีปรากฏในสื่อนะครับโซเชียลนะครับว่า มีการต่อต้านเรื่องการขุด เจาะน้ำมันนะครับของบริษัทเอกชนนะครับซึ่งอาจจะกระทบต่อ การขึ้นทะเบียนมรดก โลกนะครับของบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับวันนี้ก็เลย ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่นะครับ เพื่อพิจารณาร่วมกันนะครับซึ่งประเด็นที่ ตกลงกันวันนี้นะครับก็คือว่าทั้งสองฝ่ายนะครับก็ต้อง สำรวจพื้นที่ร่วมกันนะครับทางบริษัทเนี่ยเริ่มต้นในการ กำหนดขอบเขตนะครับพื้นที่ที่จะดำเนินการให้ชัดเจนและก็แน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ค่าพิกัดที่ถูกต้องตรงกันนะครับกับทางอุทยานนะครับซึ่งทางอุทยานเนี่ยก็จะนำข้อมูลจากทางบริษัทที่ให้มาเนี่ย ตรวจสอบแล้วก็รับรองให้เข้าใจตรงกันนะครับในส่วนของ ระเบียบข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับก็ คงต้องยึดทาง มีหลักๆอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือของกรมศิลปากรเองนะครับพรบ โบราณสถานนะครับแล้วก็ในส่วนของ การขึ้นทะเบียนนะครับรวมไปถึงอาณาบริเวณที่เป็น โบราณสถานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งทางอุทยานเนี่ยคือมีความเป็นห่วงว่า ตัวเขาข้างนอกเองเนี่ยถึงแม้จะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนรอบนอกเนี่ยอาคารเขาเรียกบริวารเนาะ
สวัสดีค่ะ
นะครับอาจจะยังแม้จะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยแต่ว่าก็มีแนวโน้มนะครับเป็นไปได้มากว่า ในอนาคตเนี่ยถ้าขุดลงไปเนี่ยอาจจะเจอ โบราณสถาน ต่อเนื่องกันออกมานะครับซึ่งตรงนี้นะก็เป็นความรับผิดชอบของทางกรมศิลป์ที่จะนำข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยไปพิจารณาดำเนินการนะครับนอกจากนี้ในส่วนของเรื่องของการขุดเจาะน้ำมันเองเนี่ยก็ต้อง ทำ EIA นะครับหรือผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นในทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนราชการกันเองนะครับส่วน อำเภอส่วนตำบลหมู่บ้านนะครับซึ่งขั้นตอนก็มีหลายส่วนซึ่งอันนี้เป็นส่วนของกรม กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการอีกค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับในการทำงานเฉยๆนะครับซึ่งหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นทางกรมศิลป์เองนะครับหรือว่าทาง กระทรวงทรัพย์เองเนี่ยก็จะมี ระเบียบขั้นตอนกฎหมายที่ใช้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับในส่วนของประชาชนทั่วไปเนี่ยแน่นอนครับมีสิทธิ์มีเสียงอยู่แล้วนะครับก็ เป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรงนะครับก็ต้องรับฟังข้อมูลให้รอบด้านแล้วก็ให้ ติดตามข่าวสารนะครับจากทางราชการที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราก็ตกลงกันว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะต้องเห็นพ้องต้องกันทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะในส่วนของราชการนะครับแล้วก็เอกชนเนี่ยต้องเห็นพ้องต้องกันนะครับเพื่อที่ประชาชนจะได้เอาไปตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับในส่วนของ EIA นะครับในส่วนของจะทำได้หรือยังไม่ได้เนี่ย น่าจะอีกหลายขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอนนะครับก็ขอให้ทุกคนสบายใจได้นะครับว่าทางราชการนะครับ จะพยายามนะครับ ทำทุกอย่างที่ เป็น ผลประโยชน์นะครับของประเทศชาติเรานะครับเพราะว่า อุทยานประวัติศาสตร์เนี่ย ไม่ได้เป็นของแค่คนศรีเทพนะครับแต่ว่าเป็นของคนไทยทั้งหมดนะครับว่าเรามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ ยาวนานขนาดไหนนะครับแล้วก็เราอยู่ในระหว่างการที่จะขอขึ้นเป็นมรดกโลกด้วยซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำยังไงให้อยู่ร่วมกันได้นะครับ